สวัสดีทุกคนกันด้วยให้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะ คลิปนี้อยู่กับแอป RP Rewerd นั่นเองนะ หลังจากที่เราได้ทำการเล่นสะสมไปอ่าวันนี้นะครับเราได้คะแนนไปเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า คะแนนนั่นเองนะ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการสะสมไว้นะ ก็เล่นถือว่าไม่นานนะ เดี๋ยวมาดูคะแนนของเราแล้วกันได้จากไหนกันบ้างนะอ่านี่ตัวหลักๆที่เราได้นี่นี่นี่ประวัติของผมนะก็มีประมาณนี้นะถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะนะ ตัวแรกที่ผมได้ทำการเล่นไปและได้รับเยอะๆนะก็จะเป็นการทำภารกิจจากเกมนั่นเองได้รับอยู่ที่หกร้อยแปดสิบแปดคะแนนตัวที่สองผมได้ทำการเปิดแอปทิ้งไว้นะครับก็จะได้รับอยู่ที่ สามสิบสามคะแนนและสูงสุดตรงนี้นะทุกคนล่าสุดเลยนะได้รับมาอยู่ที่หกร้อยหกสิบสี่คะแนนนะจากการ ทำแบบสอบถามของเรานั่นเองนะทุกคนนี่จะมีชื่อบอกตรงนี้นะครับไม่มีการเชิญเพื่อนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นยังไงนะก็ผมได้ทำภารกิจไปนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะไม่ถึงประมาณยี่สิบนาทีด้วยซ้ำนะครับภารกิจของเราสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าผมเล่นตัวไหนไปบ้างนะ มันขึ้นไหม นี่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 ภารกิจที่ผมทำสำเร็จนะตอนนี้นะครับมีอยู่หนึ่งแล้วก็สองตัวด้านบนนะทุกคนมีอยู่สองตัวนะที่ผมได้ทำการเล่นไปนะครับได้มาอยู่ที่หกร้อยแปดสิบแปดคะแนนนะและตัวล่างสุดได้มาอยู่ที่ หกร้อยหกสิบหก หกร้อยหกสิบสี่คะแนนอ่านี่ตรงนี้นะทุกคน จากการทำแบบสอบถามใช่ไหมไม่รู้ว่าถูกอันไหมแต่ตัวนี้ที่ผมได้ทำนะมันจะมีภารกิจที่ผมทำสำเร็จอยู่นะ มีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเขียนบอกไหมทุกคน น่าจะใช่ตัวนี้นั่นแหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็คดูหน่อยนะ ใช่ไหม อ่าหกร้อยหกสิบสี่คะแนนตรงกันกับตรงนี้พอดีนะทุกคนที่เราได้ทำการเล่นไปส่วน Play Now อ่ะเดี๋ยวมาเช็คกันหน่อยละกันนะส่วน Play Now เราก็ได้คะแนนมาไม่เยอะนะทุกคนได้มาประมาณห้าร้อยกว่าคะแนนถือว่าเยอะอยู่นะ ห้าร้อยกว่าคะแนนเลยแหละนะทุกคนระยะเวลาการเล่นของเรานะไม่ถึงห้าชั่วโมงทุกคนไม่ถึงห้าชั่วโมงด้วยซ้ำนะเพราะผมทำแบบสอบถามประมาณยี่สิบนาทีนะเราก็ได้คะแนนกลับมานะทุกคนอ่ะสังเกตดูตรงนี้นะผมได้คะแนนมานะอยู่ที่ หกร้อยหกสิบสี่คะแนนนะเราก็ได้คะแนนมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันเหลือการถอนนะ เหลือการถอนของเราที่จะมาเทสการถอนนะว่าสายฟรีที่เราจะทำการถอนนี้ จะต้องทำการเชิญเพื่อนไหมซึ่งคะแนนของเราถึงไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน อ่าถึงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอยู่ที่ สองพันแป ร้อยสี่สิบห้า คะแนนนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวกดคลิกเข้าไปก่อนนะครับก็ทำการกรอกเบอร์ TrueMoney Wallet เข้าไปนะอ่ะเดี๋ยวเราทำการกรอกเบอร์ TrueMoney Wallet เข้าไปแล้วกันนะว่าจะสามารถถอนได้ไหม สำหรับการถอนของเรานะเราจะทำการใส่เบอร์ TrueMoney Wallet เข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวผมใส่เบอร์ TrueMoney Wallet เข้าไปก่อนนะ อ่าตรวจสอบดูดีๆนะว่าเบอร์ TrueMoney Wallet ของเพื่อนๆนะที่จะทำการถอนนะถูกต้องหรือเปล่านะที่จะทำการถอนนะกด next ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเงินจะเข้า TrueMoney Wallet ไหมกด confirm นะอ่าเดี๋ยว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 ทุกคน ทำไมไม่สามารถถอนออกมาได้อะทุกคนเฮ้ยเกิดจากอะไรเนี่ย ผมก็ว่าผมใส่ถูกอยู่นะ หรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมแปลนิดนึงทุกคนเกิดจากอะไรเนี่ย แต่ว่าบางคนก็น่าจะสามารถถอนได้แหละแต่ของผมนี่ไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้ไหม เฮ้ย เบอร์ wallet ถูกใช้ไปแล้วเอาละเอาอีกเบอร์หนึ่งเอาอีกเบอร์หนึ่งแล้วกันนะ อ่าก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งของผมนะที่ทำการสมัคร TrueMoney Wallet ไว้นะอ่ะทำการกด next กด confirm มาดูกัน อ่าเฮ้ยถอนได้อ่ะทุกคนอ่าตอนนี้กดคลิกตกลงไปก่อนนะครับอ่ะตอนนี้นะฮะก็ อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับอยู่ระหว่างดำเนินการนะก็ตอนนี้นะครับได้ได้ทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยโดยไม่มีการเชิญเพื่อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะทุกคนตอนนี้เงินยังไม่เข้านะต้องรอติดตามแล้วกันเดี๋ยวผมทยอยอัปเดตให้นะทุกคนว่าถ้าเงินเข้าตอนไหนเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ตอนนั้นเลยนะตอนนี้เราก็ได้ทำการถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอ่ะนี่อยู่ระหว่างดำเนินการนั่นเองต้องรอติดตามแล้วกันว่าแอปนี้นะทุกคนจะจ่ายจริงไหมหรือไม่จ่ายใครที่เล่นก่อนผมก็เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะครับว่าเกมนี้แอปนี้นะครับสามารถถอนได้จริงไหมนะครับตอนนี้เราก็เล่นไปไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับเราได้มาอยู่ที่สิบบาทนะครับส่วนการหาคะแนนผมส่วนมากนะผมแนะนำถ้าใครจะเล่นนะ แอปตัวแอปตรงนี้แล้วก็ Playtime Game นะทุกคนอ่ะสองตัวนี้แล้วกันนี่นี่นี่สองตัวนี้นะทุกคนก็สามารถถอนออกมาได้นะทุกคนสามารถหาคะแนนออกมาได้ใครที่เล่นไปแล้วนะทุกคนเกิดคะแนนไม่เด้งเข้ามาดูสังเกตดูดีๆด้วยนะเดี๋ยวมาเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะบางคนคะแนนของเพื่อนๆนะทำภารกิจเลยไปแล้วอ่ะทุกคนบางครั้งเขาก็ให้ภารกิจแบบนี้เจ็ดวันนะหรือเจ็ดชั่วโมงแบบนี้นะครับหรือเจ็ดสัปดาห์แบบนี้นะครับก็ดูระยะเวลาดีๆด้วยนะว่า เกินระยะเวลาของเขาไปหรือยังนะทุกคนใครที่จะทำการเล่นเกมนี้ก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันว่าเกมนี้มันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะทำการเล่นใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสายฟรีถอนได้แน่นอนนะทุกคนต้องรอติดตามผมว่า โอกาสนี่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะสามารถถอนออกมาได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะทุกคนเกมนี้นะก็ต้องรอติดตามเดี๋ยวผมมาทยอยอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมแล้วกันว่าแอปนี้จะสามารถถอนได้ไหมเจอกัน อี พี หน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ